มาทอดลูกชิ้นปลา ระเบิดกับไส้กรอกแดงกันครับ ดูน้ำมันแล้วครับใสๆเลยครับ ลงไปเลยครับ อุณหภูมิเราพร้อมแล้วครับ130 องศานะครับ ดูน้ำมันกำลังเดือดเลยครับ แล้วก็รอให้ลูกชิ้น เราลอยขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะตักออกนะครับแล้วก็ปรับไฟไปที่150นะครับ เราจะใช้ระดับไฟอยู่2ระดับนะครับ130 150นะครับไม่เกิน150นะครับในการทอดลูกชิ้นปลา ไส้กรอกแดงแล้วก็ลูกชิ้นปลา ลักบี้นะครับหรือปลานุ่ม ดูน้ำมันครับ เขย่า รอไปครับรอไป เราก็ทอดทุกวัน ขายทุกวันนะครับ วันนี้น้ำมัน น่าจะเยอะมากครับ6 ลิตร การใส่ลูกชิ้นเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับลูกชิ้น ถ้าเราทอดแบบผสมเหมือนผมนะครับหม้อทอดไฟฟ้านะครับให้ใส่ อย่างละประมาณ20 ลูกได้นะครับ20 ลูกได้20 ลูกได้ครับ ลอยขึ้นมาเราก็ต้องให้เขาพ้นน้ำมันมาก่อนทุกลูกทุกชิ้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปตักออกคนไปนิดนึงครับ ให้น้ำมันมันโดนทุกด้านนะครับโดนลูกชิ้นทุกด้านครับ แค่นี้แหละครับ ตักออกเลยครับ ตักออกเลย เพราะถ้าเราคนไปนานๆลูกชิ้นเราจะลูกใหญ่มากครับแล้วก็พองแล้วก็จะทอดยากนะครับ ทอดยากก็คือมันจะกรอบยากไงครับมันก็จะกลมเป็นลูกใหญ่ๆพองใหญ่ๆแล้วก็จะทอดยากกลมยากครับกรอบยากทอดนานครับเสียเวลา พอเราทอดเราก็ต้องทำเวลานะครับสำหรับผมนะครับผมจะทอดทำเวลาเนื่องจาก เรามีหลายอย่างในการทอดนะครับเราก็ต้องทำเวลาเพื่อที่จะให้ลูกชิ้นเราขึ้นตู้ได้ครบทุกอย่างนะครับให้ลูกค้าได้เห็นทุกอย่าง เราก็ทอดไปเรื่อยๆครับทอดไปเรื่อยๆ รอลูกค้าไปเรื่อยๆได้กินร้อนๆครับ ครับนี่เห็นไหมครับเข้ารอบที่2นะครับเนี่ยรอบที่2คนไปครับคนไป รอบนี้เราจะคนไปให้ลูกชิ้นเรา พองนะครับแล้วก็บานนะครับก็คือคนไปจนแข็งนะครับจนแข็งจนแบบว่า ดูแล้วเนื้อมันแข็งใช้ตะแกรง แตะอย่างเงี้ยครับรู้ว่ามันแข็งครับแข็งไม่ใช่ว่ากรอบนะครับ แข็งก็คือเขาแข็งเฉยๆครับแต่พอเราเอาขึ้นมาเขาก็ยังไม่กรอบเขาจะเหี่ยวนะครับ แต่ถ้าอยากให้กรอบนะครับ ผมก็จะมีวิธีเหมือนทุกๆคลิปครับ ใช้ตะแกรงครับในการกดตะแกรงที่ผมทำมาไว้นี่ครับ กดนะครับ ไปสัก5 นาทีครับเดี๋ยวเรามา ก็คนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ เราก็อย่าคนแบบว่าคนบ่อยนะครับเดี๋ยวลูกชิ้นเราจะแตกนะครับถ้ามันแตกขึ้นมามันก็จะเนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับถ้าแตกขึ้นมามันก็จะทอดยากครับทอดยาก เห็นไหมครับเขาเริ่มแตกแล้วครับเพราะว่าเราคนมากไปนะครับ เราก็พยายามแตะใช้ตะแกรงนี่แตะนะครับแตะลูกชิ้นลงทีละลูกครับลูกไหนมันขึ้นมามันเหี่ยวแล้วก็แตะลงไปครับ เราจะเลี้ยงลูกชิ้นครับ เหมือนเลี้ยงบอลครับเราเลี้ยงลูกชิ้นไว้ครับ เลี้ยงเพื่อให้มันกลมครับ ลูกค้าบางคนถ้าไม่กลมเขาก็ไม่ซื้อนะครับบางคนลูกชิ้นแบบแตกอย่างนี้เขาก็ไม่ซื้อนะครับบางคนนะครับ บางคนนะครับเฉพาะบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนครับ แต่บางคนลูกค้าบางคนก็ง่ายๆครับซื้อง่ายครับ ขอแค่กรอบ สุกเขาก็ซื้อแล้วครับแต่บางคนไม่ได้เลยครับต้องกลมเหมือนลูกกอล์ฟอย่างเงี้ยครับต้องกลมอย่างนี้ถึงจะซื้อครับ จะเอาเลือกแต่ลูกกลมๆนะครับแต่พ่อค้าก็จัดให้ครับจัดให้ลูกค้าได้ตามใจลูกค้าทุกอย่างนะครับ ผมจะไม่มีการขัดขืนลูกค้านะครับลูกค้าขอแค่ลูกค้าบอกครับ พ่อค้าก็จะจัดเต็มที่เลยครับ เพราะเราลูกค้าคือผู้มีพระคุณครับ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีพ่อค้านะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องคิดแบบนี้นะครับสำหรับผมผมคิดแบบนี้ครับ ลูกค้าคือผู้มีพระคุณนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเราครับ ซื้อเท่าไหร่ก็ขายนะครับอย่าไปเกี่ยงราคานะครับซื้อเท่าไหร่ก็ขาย ในเมื่อเรามาขายแล้วครับทอดขึ้นมาเราก็ต้องขายนะครับดีกว่าเหลือในตู้นะครับ ขายไปเลยครับ ผมขายทุกราคาครับ5 บาท 10 บาทผมก็ขายครับถ้าลูกค้ากล้าซื้อนะครับผมขายครับใส่ถุงให้เลยครับมีผักแถมให้ด้วยครับ พ่อค้าคนนี้ สบายสบายครับเอาใจลูกค้าครับ เพราะว่าผมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็อยู่ได้เพราะลูกค้าครับถ้าไม่มีลูกค้าเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เราบริการ ลูกค้าทุกระดับนะครับไม่มีแบ่งนะครับใครจะซื้อ เป็นร้อยเป็นพันนะครับ500 300 400 200 20 บาท 10 บาท 5 บาทผมบริการเท่ากันหมดนะครับไม่แบ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าทุกคนคือคนที่มาอุดหนุนเราครับถ้าเราไปแบ่งว่าโอ้ต้องเอาใจคนที่ซื้อเยอะนะครับ ถ้าเรามัวแต่เอาใจคนที่ซื้อเยอะคนซื้อน้อยเขาก็ไม่มาซื้อเรานะครับไม่มาซื้อเรานะ เพราะเราเป็นของกินเล่นนะครับของทางเลือกนะครับเขาจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะครับ นี่แหละครับคือการขายของผมนะครับของ ผมเองนะครับ ผมขายอย่างนี้มาตลอดนะครับ ลูกค้าไม่พอใจลูกไหนชิ้นไหนนะครับผมหยิบออกได้เลยนะครับ ผมหยิบออกจากถุงให้ลูกค้าเปลี่ยนให้ใหม่ได้เลยนะครับแล้วผมไม่มีแบบว่าต่อว่าลูกค้านะครับไม่เคยด่าลูกค้านะครับ ลูกค้าด่าเราได้ครับแต่ผมไม่ด่าลูกค้านะครับผมจะยิ้มตลอดครับ ยิ้มให้ลูกค้าตลอดพูดจาดีตลอดครับ ครับอย่างเดียวครับได้ครับได้ครับอย่างเดียวครับ นี่แหละครับคือเทคนิคการขายของผมนะครับ ไม่มีคำว่าไม่ได้สำหรับลูกค้านะครับไม่มีครับพ่อค้าคนนี้ได้หมดครับถ้ามีลูกชิ้นอยู่บนตู้ครับ ได้หมดได้หมดน้ำจิ้มนี่แถมให้ ตลอดครับแถมให้ตลอด วิธีขายของผมนะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์การขายของผมแต่ละครั้งนะครับแต่ละวันขายของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะ มีลูกค้ามารุมมาซื้อทุกวันนะครับ ก็เหมือนเราไปกินข้าวแล้วครับเราก็เบื่อครับบางทีเขาก็เบื่อเขาไม่ได้มานั่งกินทุกวันนะครับ ผมจะไม่บังคับลูกค้ามาซื้อนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากซื้อก็ซื้อนะครับ เราไม่บังคับนะครับ ไม่บังคับลูกค้าว่าพี่ซื้อหน่อยซื้อหน่อยไม่มีนะครับร้านนี้ร้านผมไม่รับไม่มีครับ ผมก็จะ คือลูกค้าเต็มใจที่จะซื้อนะครับถึงจะขายให้นะครับ เราจะไม่ฝืนเขาอยากกินจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กนะครับถ้าเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กนี่คือบางทีผมก็ให้ไปเลยนะครับเด็ก บางทีเด็ก มี10 บาท20 บาทอย่างนี้ครับเขาอยากกินผมให้เลยนะครับผมให้กินเลยนะครับฟรีก็มีครับ แล้วก็แถมให้ด้วยครับ เพราะว่า เราเข้าใจว่าเด็กนะครับเด็กเขายังไม่มีเงินเดือนนะครับไม่มีเงินเดือน ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้นะครับเขาต้องขอพ่อขอแม่นะครับเขาอยากกินครับบางคนเด็กบางคนก็มาซื้อ20 บาทผมก็แถมให้ครับ ก็คิดถึงเราตอนเด็กครับเราไม่มีเงินเราก็อยากกินครับมีเงินน้อยเราก็อยากกิน ก็ถามตลอดครับว่า กินหมดไหม ผมจะถามเด็กตลอดครับ กินหมดไหม ทุกครั้งครับนี่แหละครับคือร้านผมผมเป็นคนอย่างนี้ครับพ่อค้าเป็นคนอย่างนี้ นี่ครับที่ผมอยู่ได้ลูกค้าติดก็เพราะนี่แหละครับพ่อค้าบริการอย่างนี้ครับถ้าใครไม่เชื่อก็มาลองที่ร้านผมได้นะครับมาลองคุยมาพูดคุยทักทายกับผมได้ครับไม่ต้องมาซื้อลูกชิ้นก็ได้นะครับ มาพูดคุยทักทายนั่งเล่นคุยกันครับแต่ ก็แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับ <laughs> ช่วงกลางวันหรือบ่ายๆนี่ร้อนมากนะครับร้อนสุดยอดครับนั่งไม่ได้ครับ <laughs> เหมือนอยู่ในเตาอบครับ เพราะมันอยู่ในเต็นท์นะครับร้านผม ก็คุยกันไปครับคนไปเรื่อยๆก็เริ่มจะแข็งแล้วครับ ลูกชิ้นเรา ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังครับ วันนี้ก็เต็มหม้ออีกแล้วครับเหมือนเดิมครับล้นหม้อเหมือนเดิมคนไปเรื่อยๆครับ คนไปจนนู่นแหละครับสีเขาจะออกเหลืองนิดนึงครับแล้วเราก็จะกดด้วยตะแกรงแล้วนะครับง่ายๆครับร้านนี้ทอดสบายๆครับรอลูกค้าไปเรื่อยๆ ถึงเวลากดแล้วนะครับ ตะแกรงเราวางเลยครับวางเลย วางลงไปครับไม่ต้องกลัวลูกชิ้นเจ็บครับ กดลงไป5 นาทีครับ น้ำมันแบบล้นหม้อเลยครับวันนี้ <laughs> เกือบจะล้นออกจากหม้อนะครับ กดลงไปครับ 5 นาที 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวหลังจาก 5 นาทีเรามาดูความกรอบนะครับ มาดูความกลมและน่ากินไหมครับลองมาดูครับหลังจาก 5 นาทีผ่านไปนะครับ มาดูลูกชิ้นเรา จะกลมจะกรอบจะน่าทานไหมครับ ดูครับสีสันโอ้น่ากินมากครับสีสันวันนี้ คนไปครับคนไป สักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ตักออกครับ นี่แหละครับ วิธีทอดง่ายๆครับสำหรับผมนะครับ นำไปใช้ได้นะครับ ใครที่ทอดลูกชิ้นแบบผมขายนะครับ ทอดหม้อไฟฟ้านะครับหม้อแก๊สก็ทำได้ครับ ง่ายๆครับ อยู่ที่วิธีการนะครับ ระดับไฟนะครับ ดูครับ นี่ครับ สวยมากครับกรอบดูครับ น่ากินครับ ตักออกขายครับ